คลิปวิดีโอส่งมอบงานส่งงาน งานแก้ไขท่อ แก้ไขให้เรียบร้อยกำแพงเช็ดแล้วทำความสะอาดแล้ว ระบบท่อตามที่บอกไว้ให้เดินชิดกำแพงผมเชิญชิดให้แล้ว ตัวนี้ก็ไปอย่างนี้แล้ว กำแพงไล่ทำความสะอาดให้หมดเรียบร้อยแล้ว คิ้วใส่ให้แล้วนะครับ คิ้วขอบกระเบื้องหรือว่าที่ว่ากันว่าพลาสติกเก็บขอบนี่เก็บให้แล้ว ตัวนี้ผมอัดปูนกาวให้ ใส่คิ้วอัดปูนกาว ให้เรียบร้อยแล้ว สองข้าง นี่นะคิ้วที่คุยกันนะว่าอยู่ตรงนี้ นี่ผมไล่ใส่ให้แล้วนะ นี่ภาพชัดๆเลยนี่คิ้ว งานแก้ไข ขอส่งงานมอบงานให้ลูกบ้าน ให้ดูงานท่ออีกครั้งหนึ่ง แบบช้าๆชัดๆเข้าใจ ปึ๊บ ใส่กิ๊บรัด หลบเสา ใส่กิ๊บรัด ใส่กิ๊บรัด กิ๊บรัด ปึ๊บหน้ามิเตอร์ หน้าปั๊ม ผมได้เขียนรายละเอียดไว้ให้เห็นชัดเจนว่านี่คือท่อมิเตอร์คือน้ำเข้าแท้งนะครับ ชัดเจนนะครับ กำแพงทำความสะอาดให้แล้ว ล้างเช็ดขัดกระดาษทรายให้หมดแล้ว งานผม ที่รับไว้ จบลงวันนี้ กับงานรายการแก้ไขที่สั่งไว้ ขอส่งงานครับผม